ถ้าน้องจำของในกระเป๋าตัวเองได้พี่ให้ชิ้นละ100น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเนมค่ะ
พี่ขอค้นกระเป๋าหนูได้เปล่า
ได
อ่ะแลกกันแลก้กันหนูเอาของพี่ไป
อ่ะ โอ้โหน่ารักอ่ะ
เฮ้ยหนูพกมาเยอะมากเลยอยู่ปีอะไรลูก
ใช่ อยู่ปีหนึ่งค่ะ
หนูพกอะไรมาบ้าง
โทรศัพท์เลยขาดไม่ได้
โทรศัพท์ขาดไม่ได้ นี่
อืม
เอาไปเลย100ครับ
ต่อไปเป็นลิป lovepotion ด้วย
จริงไหมเนี่ย
ใช่
โอ้ย
ใช่ นี่หนูทาอยู่ด้วย
เฮ้ยน้องเอาไปเลย200ครับเอาอีก
แล้วก็มีกระเป๋าเครื่องสำอาง
อันนี้ปะเอาไปเลย300ครับ
มีกระเป๋าตังค์สีขาวครีมครีม
เฮ้ย นี่
<laughs>
เอาไปเลย400ครับ
แล้วก็มีน้ำหอม
นี่เอาไปเลย500ครับเฮ้ยแต่หนูพกมาเยอะอยู่นะเนี่ย
กระเป๋าหน้าได้ไหมกระเป๋าหน้ามีถุงยา นี่ถุงยา
เอาไปเลย600ครับ
แล้วก็มีน้ำตาเทียม
700
<laughs> ถุงหนังยาง
เอาไปเลย800ครับนี่ขนอะไรมาบ้างวันนี้ <laughs> เยอะจังอะ
อะไรนะหนูเฮ้ยหนูคิดไม่ออกแล้วอ่ะ
ยอมไหมยอมไหม
อ่ะยอมก็ได้
น้องได้ฟอช่องเลิฟอยู่ปะ ถ้าน้องกดฟอพี่บวกให้อีก200
นี่หนูกดเลยนะ ปึ้ง
น้องเอาอีก200รวมเป็น 1,000 ครับโอเคขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เจอกันลูก
อ้าว